สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาที่ Mitsuwa เป็นร้านเอ่อ Marketplace สไตล์ญี่ปุ่นนะ อยู่ที่นิวเจอร์ซีย์ นั่งรถเมล์มาแล้วก็นั่งรถไฟรางเบามานะคะ อยากรู้ว่าข้างในนี้มีอะไรขายบ้าง มีเพื่อนหลายคนแนะนำตรงนี้มานานมากแล้วปามก็ไม่เคยมาสักที
ในนี้เนี่ยมีของขายเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักต่างๆ ขนมญี่ปุ่น แล้วก็ที่เป็นแบบขนมที่พร้อมทานได้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็ปาล์มก็เดินไปดูที่โซนที่เป็นข้าวปั้นค่ะ ไอ้ข้าวห่อสาหร่ายโอนิกิริเนาะ ราคามันดีมากค่ะ แต่ว่าไหนๆก็มาทั้งทีนะคะ อยากกินอาหารญี่ปุ่นที่เป็นแบบจริงจังหน่อยค่ะ ก็เลยเดินสำรวจ
โหตรงนี้คือแบบทำเหมือนจริงมาก รอยไหม้คือแบบ อืม โอ้ กินอะไรดีนะ โคตรเหมือนจริงอะ ราคาก็ไม่ได้แพงเกินไปนะ สิบสามจุดเก้าเก้า สิบสี่จุดเก้าเก้า อะไรเงี้ย สิบเอ็ด อะไรเงี้ย ดูดิ ราคาดีอ่ะ อ๋อ ตรงนี้มีร้านอาหารยาวมาถึงตรงนี้เลย คือ อันนี้ร้านอะไรนะ วิ อูนากิโบ เข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า วิ ราคาดีอ่ะ
เดินไปเดินมานะคะ แล้วก็มาสะดุดตากับตู้หนึ่ง อันนี้เป็นเซตที่เป็นราเมงแล้วก็มีข้าว ส่วนอันนี้ก็คือราเมงเฉยๆค่ะ
Can I get the spicy miso ramen?
Small, medium, large.
Um, medium, please.
Anything else?
Uh, no.
For here or to go?
Uh, for here.
That'll be fifteen forty-one.
Uh-huh. อันนี้ได้มาแล้วนะคะ เป็นตัวไอ้ที่เอาไว้รอ ก็คือ regular size สิบสี่ เห็น เห็น เห็นอาจจะเห็นไม่ชัด สิบสี่จุดสี่ห้า เหรียญนะ บวก tax ไปอีก ศูนย์จุดเก้าหก ก็คือรวมทั้งหมดแล้ว สิบห้าจุดสี่หนึ่ง เหรียญนะคะ Thank you. What did you get? Pork dong. Okay, let's eat. ตอนนี้ก็คือกินแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็คือเราจะเข้าร้านหนังสือ คิโนะคุนิยะ
ในสาขานี้นะคะก็จะมีพวกแบบตุ๊กตาเยอะอะที่มันเป็นแบบ ตุ๊กตาแต่งห้องเล็กๆอันน้อยๆแบบนี้ค่ะ มีหลายคอลเลกชันมาก แต่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรติดมาแต่อย่างใดนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นของเล่นที่มันแบบมันเลื่อนได้อะค่ะทุกคน ปั๊มไม่แน่ใจว่าเอาไว้แบบฝึกมือเอาไว้ขยับมือหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Little Japan อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ คือปาล์มสะดุดตากับตู้กระชับปองที่เยอะมาก มันเรียงกันเยอะจริงๆค่ะ แต่ว่าปาล์มก็ไม่ได้เล่นนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเดินดูของข้างในมากกว่าค่ะ
อันนี้น่าสนใจ เจอถ้วยลายนี้สวยนะ ใบละแปดเหรียญ อืม material ดี แบบ made in Japan เลยนะเนี่ย มันดูแบบ ดูดีมากเลย สิบห้าเหรียญ
เดินมาต่อที่ร้านไดโซะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ของที่เอาไว้ไปตั้งแคมป์นะคะ ปั๊มก็เดินสำรวจดูเรื่อยๆค่ะ เผื่อจะได้ของใช้อะไรในห้องครัว
นี่มัน อุปกรณ์แบบแคมปิ้งอะ แก้วน้ำ ไฟฉายช้อน ที่ไม้เสียบปิ้งอะไรเงี้ย น่าไปแคมป์มากเลยเนาะ ดูเหมือนแบบ มาตรงนี้แล้วก็ได้ของครบเลย เยอะมากเลย มัน
วันนั้นนะคะ เป็นวันเสาร์ที่ปาล์มไม่ได้เช็คแบตกล้องนะคะ มันก็เลยหมดไปค่ะ ก็ต่ออีกวันหนึ่งวันอาทิตย์ค่ะทุกคนไป Weekend Vlog กันต่อ วันนี้เนี่ยก็คือนัดเจอกับเพื่อนๆที่เคยทำงานด้วยกันนะคะ ไปเยี่ยมชมแกลเลอรี่ของศิลปินท่านหนึ่งที่ออกแบบงานเกี่ยวกับ futuristic ค่ะ
เดินมาจนถึง เดินมาจาก ยี่สิบหก Street จนถึง ทางที่เห็น High Line นะคะ ก็จะ ใกล้ถึง
สถานที่ที่ปาล์มนัดเจอกับเพื่อนๆนะคะ ก็คือแกลเลอรี่ที่แสดงผลงานของคุณซิดมีดซึ่งเป็นศิลปินฟิวเจอริซึมที่เป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ คือหลังจากที่เขาเรียนจบจากที่ Art Center ที่ แอล เอ นะคะ เขาก็ได้ทำการออกแบบรถยนต์ Ford แล้วเขาเนี่ยก็ยังออกแบบ Visual Language ของหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่องที่เราคุ้นเคยกันด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Star Trek Tron หรือว่า Blade Runner นะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ก่อนหน้าที่เขามาทำหนังฮอลลีวูดเนี่ย เขาก็ได้ไปออกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าเป็นสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับอนาคตนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น วิดีโอที่ปามถ่ายมาในงานแกลเลอรี่ที่เขาแสดงนะคะ อันนี้คือมันนานมากแล้วนะคะ ที่เขาได้ทำการออกแบบแล้วก็วาดภาพเหล่านี้นะคะ พอดูงานในแกลเลอรี่เสร็จนะคะ เราก็ตรงไปที่ Chelsea Market เพื่อไปทานข้าวเย็นกันค่ะ ก็ร้านที่เลือกกันก็คือเป็นร้าน เบอร์เกอร์นะคะ ก็เป็นสไตล์อเมริกัน
Really?
Yeah.
They add it in the onigiri? Chicken liver?
Maybe like a sauce.
Oh,
Maybe sandwich. You put on sandwich.
interesting.
Chili.
อุ้ย Look like my
Yeah, I know.
yes น้ำพริกหนุ่ม ซาลซ่าเหมือนน้ำพริกหนุ่มเลย
ก็ของปาล์มสั่งเป็น Smash Burger ค่ะ ก็หมดแล้วล่ะค่ะสำหรับ Weekend Vlog คลิปนี้ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ